พลเมือง หมายถึงคนที่รู้ร้อนรู้หนาว เอาใจใส่ต่อเรื่องของสังคม สาธารณะ โดยมีความรับผิดชอบ กระตือรือร้นที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อให้คุณภาพชีวิตของผู้คนและชุมชนดีขึ้น สภาพลเมืองเป็นที่ที่ให้พลเมืองได้เสนอสิ่งที่อยากเห็น ปัญหาที่อยากแก้ไข และทางออกแล้วพูดคุยร่วมกันนำไปสู่การแก้ไขปัญหาพัฒนาบ้านเมืองร่วมกัน ทำไมต้องมีสภาพลเมือง ที่ผ่านมาการทำงานหรือดำเนินนโยบายต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน จะเกิดจากการทำงานของรัฐ ทำให้บ่อยครั้งพบว่าทิศทาง หรือนโยบายที่เกิดขึ้นไม่สามารถแก้ปัญหาหรือตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ การมีสภาพลเมืองจึงเป็นการเปิดพื้นที่ให้พลเมืองหรือประชาชน มีโอกาสได้แสดงเจตจำนงหรือความต้องการของตนต่อนโยบายสาธารณะต่างๆ เพื่อให้มีรัฐนโยบายที่สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้เหมาะสมยิ่งขึ้น หลักการของสภาพลเมือง ทุกคนสามารถใช้อำนาจของตนผ่านสภาได้อย่างแท้จริง เป็นการพัฒนาประชาธิปไตยทางตรง เป็นการใช้พลังทางปัญญา และพลังทางสังคม การสร้างความเข้าใจ ความตระหนัก และเป็นส่วนหนึ่ง เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงกับชุมชน เป็นนกลไกการเชื่อมต่อระหว่างประชาชนกับสภาท้องถิ่น และฝ่ายบริหารของท้องถิ่น วัฒนธรรมของสภาพลเมืองเป็นธรรมชาติกึ่งทางการ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อกระบวนการของประชาชนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และให้เป็นนโยบายทางการเมือง สภาพลเมืองมีกฎหมายรองรับหรือไม่ ตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พุทธศักราช 2546 ประชาชนมีสิทธิ์ในการขอข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานของรัฐ ตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร สภาพลเมืองจะทำหน้าที่แทนบุคคล ต้องให้ความเคารพ ให้เกียรติประชาชน ให้ประชาชนมีส่วนร่วม รัฐและรัฐท้องถิ่นทำงานมีประสิทธิภาพ มีคุณธรรม โปร่งใส นอกจากนี้ กฎหมายยังได้รับรองให้ประชาชน สามารถเข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเสนอนโยบายสาธารณะ การทำประชาพิจารณ์ รวมทั้งการใช้สิทธิ์ถอดถอนผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งอีกด้วย สภาพลเมืองมีหน้าที่ดูแลนโยบายการพัฒนา ทำหน้าที่ให้ข้อเสนอแนะต่อทิศทาง นโยบาย และเป็นที่ปรึกษาระดับเชียงใหม่มหานคร โดยมีกรรมาธิการเมืองเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์แต่ละด้าน รวมทั้งร่วมปฏิบัติการตรวจสอบการทำงานของนักการเมืองท้องถิ่น ข้าราชการประจำ แล้วนำคดีขึ้นสู่ศาลในฐานะผู้เสียหาย และยังมีอำนาจยื่นข้อเสนอเพื่อถอดถอนสมาชิกสภาเชียงใหม่มหานคร โดยการตรวจสอบเน้นกระบวนการทางสังคม เช่น ประชาพิจารณ์ ไต่สวนสาธารณะ ส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิกองค์กรพลเมือง อนุรักษ์หรือฟื้นฟูจารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปะ หรือวัฒนธรรมอันดีของชุมชนและชาติ